ครับสำหรับวันนี้นะครับคุณครูก็จะมาอธิบายแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ แบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดสาม นะครับของชั้นป .สี่ นะครับ มาเรามาเริ่มกันเลยนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา นะครับข้อที่หนึ่งเขาว่าเลขโดดที่ขีดเส้นใต้ต่อไปนี้อยู่ในหลักใด และมีค่าเท่าใดนะครับ เพราะนักเรียนจะต้องรู้รู้จักหลักก่อนนะครับ นะครับหลักของเลขนี่ก็ ที่เราเคยเรียนมาก็คือเรียงจากขวาไปทางซ้ายเนาะ เนี่ยอย่างเงี้ยห้าอยู่หลักหน่วยสิบ ร้อยพันหมื่นแสนล้านและว่าไปเดี๋ยวเดี๋ยวครูจะเขียนให้ดู นะครับบางคนอาจจะลืมไปแล้วหลังจากปิดเทอมมานานๆนะ เดี๋ยวเขียนตรงนี้นะน่าจะมองเห็นอยู่ ขวาสุดก็น่าจะเป็นหน่วย ไม่ใช่หน้าละใช่เลยแหละ <laughs> ขวาสุดก็คือหน่วยใช่ไหมครับไล่ไปเท่าไหร่ลูกสิบใช่ไหมครับ อ่า หลักสิบหลักอะไรอีก หลักร้อย หลักร้อย หลักอะไรครับหลักพัน หลักพัน พันแล้วไปอะไรครับ พูดในใจก็ได้ครับหรือจะพูดออกมาเลยก็ได้นะ หมื่น หมื่นแล้วอะไรครับแสน แล้วก็ ล้าน ถัดจากล้านหลายคนไม่รู้นะ ถัดจากล้านไปอะไรครับ เริ่มใหม่คือสิบครับสิบอะไรเอ่ย มันล้านแล้วก็ต้องเป็นสิบล้าน นี่สิบล้าน ร้อยล้าน นะ ร้อยล้าน ร้อยล้านนะ ร้อยล้านก็ต้องเป็นพันล้าน พันล้าน พันล้านนะครับหมื่นล้าน ถัดไปเรื่อยๆแสนล้านล้านล้านไปเรื่อยๆนะครับ มันไม่มีที่สิ้นสุดนะนักเรียนนะ อ่ะมาดูเอาแค่นี้ก่อนนะครับเอาแค่นี้ก่อนนะ อ่ะทีนี้มาดู หลักหน่วย ค่าประจำหลักหน่วยคือเลขอะไรลูกเลขหนึ่งครับ ค่าประจำหลักสิบคือเลขสิบ ค่าประจำหลักร้อยคือเลขร้อยมีศูนย์สองตัวแล้วนะ อันนี้ไม่มีศูนย์ใช่ไหมครับอันนี้มีศูนย์กี่ตัวหนึ่งตัวอันนี้มีศูนย์กี่ตัวสองตัว น่าจะรู้นะต่อไปต้องเป็นศูนย์กี่ตัวสามตัวพัน ต่อไปหมื่นต้องศูนย์กี่ตัวสี่ตัว นะ ต่อไปต้องเป็นศูนย์กี่ตัวห้าตัวแน่นอนถูกไหม นะมันจะเล็กๆลงเลยนะ เดี๋ยววันที่อันนี้พอนะ ต่อไปศูนย์ตัวนี้ต้องเป็นกี่ตัวหกตัวแน่นอนหนึ่งสองสาม สี่ ห้า หก อันนี้ต้องศูนย์กี่ตัวอันนี้หกแล้วอันนี้ต้องกี่ตัว เจ็ดตัวนะ กูขออนุญาตเขียนเลขเลยนะเดี๋ยวไม่พอนะต่อไปต้องเป็นกี่ตัว แปดตัวนะ ต่อไปต้องกี่ตัวครับเก้าตัวนะ อันนี้คืออะไรคือจำนวนเลขศูนย์นะ คือถ้าเกิดเขียนในพื้นที่ไม่พอเนาะ อ่ะมาต่อทีนี้ เลขเก้านี้อยู่ในหลักอะไร นักเรียนก็ไล่มาสิครับจากขวามือ หน่วยสิบ ร้อยพันหมื่นแสน โอเคอยู่หลักแสนก็เขียนแสนลงไปลูกเขียนแสนลงไป หลักแสนเนี่ยเขียนแสนลงไปนะ หลักแสนมีค่าเท่าไหร่มีค่ามีค่าเท่าไหร่ เลขอะไรเอ่ยเลขเก้านักเรียนเขียนเก้าก่อนลูกเขียนเก้าลงไปฟึบ เขียนเก้าเสร็จปุ๊บ มันอยู่หลักแสนแสนมีศูนย์กี่ตัวนี่ ห้าตัวนี่ครูบอกแล้วใช่ไหมเนี่ยมีศูนย์ห้าตัว หรือ หรือนะครับ ไม่รู้ว่าจะมีศูนย์กี่ตัวให้นักเรียนสังเกตตรงนี้ ข้างหลังเลขเก้ามีกี่ตัวล่ะข้างหลังเลขเก้ามีกี่ตัวนับหนึ่งสองสามสี่ห้า นี่แหละคือจำนวนศูนย์ที่จะเติมหลังเลขเก้าหนึ่ง สองสาม สี่ห้า นี่โอเคครบแล้วเห็นไหม นักเรียนกลับไปดูนะย้อนกลับไปดูตรงนี้นะหลังจากตอบเสร็จแล้วนักเรียนนับหลักว่ามันตรงกันไหมนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เก้าอยู่หลักที่หกเนาะเอาใช่ไม่ใช่มันดูสิเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกอุ้ยโอเคตรงกันเลย แสดงว่าถูกต้องแล้วนะถูกต้องแล้ว โอเคนะผ่านเนาะข้อหนึ่งเนาะ คุณครูจะไปดูข้อ ข้อต่อมาเดี๋ยว เดี๋ยวเพิ่งไปลบตัวนี้ ลบเฉพาะตัวนี้ออกก่อนนะลบเฉพาะตัวนี้ออกก่อน นะโอเค เดี๋ยวมาดูข้อไหนเอาข้อ เอาข้อไหนดิ เอาข้อสิบเนาะข้อสิบ หลายคนเห็นตัวเลขเยอะๆนี่น่าจะหมูมันน่าจะน่าจะยากคุณครู เอาข้อสิบนะเรามาไล่กับกับคุณครูเลยนะ เอาจากขวามือนะครับหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสน ล้านล้านเอาไปอะไรครับลงบนครับ สิบล้านอะไรครับร้อยล้านพันล้าน แสดงว่าสี่อยู่ในหลักพันล้านก็เขียนเข้าไปสิครับพันล้าน พันล้านนะ ฝึกเขียนให้มันสวยๆกว่าครูนะ คุณครูนี่เขียน เอาเมาส์เขียนมันก็เลยไม่สวยนะครับ นะ อ่ะทีนี้ เลขอะไรที่เขาเขียนใต้นะเลขสี่เขียนเลขสี่ลงไปก่อนฟืบเลขสี่นะเลขสี่ เลขสี่หลักพันล้านมีศูนย์กี่ตัวคุณครูเขียนให้ดูเมื่อกี้นี่กี่ตัวครับเนี่ย เก้าตัวใช่ไหมเก้าตัวหรือ หรือเรามานับเลข อ่าเรามานับจำนวนเลขที่อยู่หลังอยู่ขวามือของเลขสี่แล้วกัน มีกี่ตัวล่ะหนึ่งตัวสองตัวสามตัวสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าก็มีเก้าตัวแสดงว่าต้องมีศูนย์กี่ตัวครับเก้าตัวใส่เข้าไปลูกหนึ่ง สองสามสี่ห้าหก เจ็ด แปด เก้า ใส่เสร็จแล้วค่อยมาใส่เครื่องหมายจุลภาคภาษาไทยคือจุลภาคภาษาอังกฤษคือคอมมา ภาษาอีสานคือแมงงองแงงนะครับ ใส่เข้าไปนะ ใส่เข้าไปให้มันสมบูรณ์ เอาย้อนกลับไปดูซิมันมีกี่หลักไอ้สี่นี่มันอยู่หลักไหน นับนะลูกนะ นับนะ มันจะมองเห็นไหมเนี่ย เป็นสีดำแล้วกันเนาะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ อ่ามานับตรงนี้นะถูกไม่ถูกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอ้ยตรงกันแสดงว่าถูกต้องถูกต้อง อ่าคุณครูขอย้อนกลับขึ้นไปดูข้อหกบางคนบอกว่าเอาทำไมมันมีแต่เลขซ้ายสุดเลยลองดูเลขนี้สินี่เนี่ยเลขสองเลขนี้เนี่ยอันนี้ก็ง่ายนะเนี่ย สองตัวนี้อยู่ในหลักอะไร นับจากขวามือหน่วยสิบจบแล้วแสดงว่าสองอยู่ในหลักสิบ หลักสิบใช่ไหมครับเขียนลงไป เสร็จแล้วก็เขียนเลขสองก่อนฝืบสองหลักสิบค่าประจำหลักสิบก็คือสิบก็เอาสิบมาคูณสองก็ได้เท่าไหร่ยี่สิบใช่ไหม หรือ ขวามือของเลขสองมีกี่ตัวแล้วเนี่ยมีเลขกี่ตัวมีตัวเดียวก็แสดงว่ามีศูนย์กี่ตัวหนึ่งตัวคิดอย่างนี้ก็ได้ นะครับได้เหมือนกัน โอเคนะครับ นี่แบบฝึกหัดข้อที่หนึ่งผ่านแล้วนะผ่านแล้วนะครับไปไปดูข้อที่สองกัน ไปไปดูข้อที่สองกัน นี่หลังจากเรารู้จักหลักแล้ว เราก็มากระจาย มากระจายกัน กระจายมีสองแบบแบบแบบที่เป็นวงเล็บกับแบบไม่เป็นวงเล็บเนาะ คุณครูจะอธิบายในแบบที่มันไม่ใช่ไม่ใช่วงเล็บไม่ได้อยู่ในผลคูณผลคูณของเล็บอ่าวงเล็บแล้วกันเนาะ เอาง่ายๆเอาง่ายๆนะ กระจายทีละตัวทีละตัวนะจากซ้ายไปขวาเนี่ยจากซ้ายไปขวานะ นะนักเรียนนะ ดูทีนี้คุณจะทำยังไง นะ ซ้ายสุดคือเลขอะไรเลขหนึ่ง ดูขวามือของเลขหนึ่งมีกี่ตัวหนึ่งเอางี้เขียนเอางี้ก่อนหนึ่งอยู่หลักอะไร หลายคนรู้ไหม หนึ่งอยู่หลักแสนอ่าถูกต้องหนึ่งอยู่หลักแสนหลายคนตอบได้หนึ่งอยู่หลักแสนแล้วถ้าคนไม่รู้ว่าหนึ่งอยู่หลักแสนอ่ะทำยังไง ก็นับเลขเลยนับเลขด้านขวามือของหนึ่งมีกี่ตัวแล้วนี่หนึ่งสองสามสี่ห้า มีห้าตัว ถ้าคนไหนที่รู้ว่าหลักแสนมีศูนย์ห้าตัวก็จะสามารถใส่ได้เลยแต่ถ้าคนไหนไม่รู้ก็นับเหมือนคุณครูนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าอ๋อแสดงว่ามีศูนย์ห้าตัวก็ใส่เข้าไปลูก สองสามสี่ห้า นับใส่เครื่องหมายจุลภาคนับสามใส่ครั้งหนึ่งนะลูกนะหนึ่งสองสามใส่ข้างหน้าจบนะครับ ดูซิหนึ่งอยู่ในหลักที่หกเหมือนเดิมไหมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกนี่คือการเช็ค หนึ่งสองสามสี่ห้าหกโอเคถูกต้องแสดงว่าหนึ่งเราถูกแล้วนะ ต่อไปมาดูเลขต่อไปเลขต่อไปคือเลขอะไรลูกเลขหก ก่อนที่ไปเลขหกมันเป็นการบวกกันลูกก็คือหนึ่งแสนใช่ไหม ถ้าเราอ่านจดตัวนี้ออกหนึ่งแสนอะไรนี่หกหมื่นใช่ไหมหกหมื่นก็แสดงว่าหก หกหมื่นมีศูนย์กี่ตัวแล้วลูก มีศูนย์กี่ตัว ไม่รู้นับตรงนี้ลูกหนึ่งหลังจากหกมีศูนย์มีกี่ตัวแล้วเนี่ยหนึ่งสองสามสี่มีสี่ตัวแสดงว่ามีศูนย์สี่ตัวก็ก็หกหมื่นเนี่ยหกหมื่นนะ หกหมื่นฟึบเนี่ยหกหมื่น นะบวกอีกบวกเท่าไหร่ล่ะบวกเท่าไหร่นี่เก้าอะไรเก้าพันถูกไหมเราอ่านเวลาเราอ่านอ่านเก้าพัน เก้าพันมีศูนย์กี่ตัว หลังเก้ามีกี่ตัวเนี่ยหนึ่งสองสาม ก็ใส่ศูนย์สามตัวคือเก้าพันหลายคนรู้แล้วก็ทำเลยนะลูกนะทำไปเลย นะ คุณครูอธิบายเพิ่มเติมเผื่อ บางคนเขาไม่รู้ว่าหลักแต่ละหลักต้องต้องเติมศูนย์กี่ตัวต่อไปบวกอะไรลูกบวกอะไรครับบวกสามอะไรเอ่ยสามร้อย สามร้อยก็ง่ายมากร้อยมีศูนย์กี่ตัวสองตัวนี่น่าจะรู้เรื่องแล้วนะ บวกอะไรอีกครับบวกเจ็ดอะไร เจ็ดอะไรอ่านว่าอะไรเจ็ดสิบบวกอะไรบวกเจ็ดสิบสี่ก็บวกสี่นะครับ พูดง่ายๆเราก็เขียนตามคำที่เราอ่านนั่นแหละหนึ่งแสนเนี่ยหนึ่งแสนเนี่ยเห็นไหมหนึ่งแสน หกหมื่นอ่าหกหมื่นเก้าพันเก้าพันสามร้อยเนี่ยสามร้อยเจ็ดสิบเนี่ยเจ็ดสิบอะไรเจ็ดสิบสี่นะจบแล้วข้อหนึ่งเสร็จแล้ว เห็นไหมไม่ยากนะไม่ยากนะ เอาข้อไหนอีกเอาข้อไหนอีกเดี๋ยวครู ดูข้อที่มันน่าจะยากนิดหนึ่ง ข้อไหนข้อไหน ฟึบฟึบฟึบคุณครูข้อแปดไหมคะ ข้อแปดน่าจะยากนะ คุณครูไม่เอาข้อแปดได้ไหม ข้อแปดมันเลขมันเยอะก็จริงแต่ว่ามันมันมีศูนย์เยอะ นะการที่มีศูนย์ทำยังไงเดี๋ยวมาดูกัน ไหนคุณครูข้อเจ็ดแล้วกันนะ อ่านว่าอะไรไหนคุณซุปอ่านดูสิสี่อะไรเอ่ย สี่ร้อยสามสิบห้าล้านนะลูกนะพอเห็นตรงนี้ล้านก่อน สี่ร้อยสามสิบห้าล้านแสนไม่มีหมื่นไม่มี สองพันสองร้อยอ่าเอาใหม่ครั้งหนึ่งสี่ร้อยสามสิบห้าล้าน สองพันสองร้อยโอเคเขียนทีละตัว สี่ ก่อน บางคนไม่รู้ว่าสี่ร้อย สี่ร้อยล้านมันมีศูนย์กี่ตัวก็เหมือนที่ครูบอกเมื่อกี้ไง นับตรงไหนครับ นับตัวที่อยู่ข้างหลังมันใช่ไหมครับนับไปทีละตัวเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอ๋อแสดงว่ามีศูนย์แปดตัวใส่เข้าไป สามสี่ห้าหก เจ็ด แปดใส่จุลภาคหนึ่งสองสามใส่หนึ่งสองสามใส่ เอาย้อนทวนคำตอบสักนิดหนึ่ง มีกี่หลักเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า เอานับตรงนี้สี่สี่มีเก้าหลักจริงเปล่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าโอเคแสดงว่าตรงกัน อย่าลืมใส่เครื่องหมายบวกนะครับบวกอะไรเอ่ยบวกสามเนี่ยสาม สามอะไร สามสิบห้าไอ้สามสิบล้านตัวทีสามสิบล้าน ไม่รู้อีกแล้วว่าสามสิบล้านมีศูนย์กี่ตัวก็นับหลังเลขสามไป นับขวามือของเลขสามมีกี่ตัวละหนึ่งตัวสองสามสี่ห้าหกเจ็ด อ๋อแสดงว่ามีศูนย์เจ็ดตัวเข้าไปฟืบสองสามสี่ ห้า หก เจ็ดคนไหนรู้เรื่องแล้วทำไปเลยนะลูกนะไม่ต้องมารอครูนะครับ อันนี้คุณครูอธิบายเพิ่มเติมเผื่อ เพื่อนๆที่ยังไม่รู้เรื่องนะครับว่า แต่ละหลักต้องมีศูนย์กี่ตัวนะ โอเคนะต่อไปบวกเลขอะไรครับ บวกเลขห้าห้าอะไรเอ่ยเราเวลาเราอ่านห้าอะไรห้าล้านใช่ไหม ห้าล้านห้าล้านห้าล้านมีศูนย์กี่ตัวล่ะ ก็ขวามือของเลขห้ามีกี่ตัวละหนึ่งสองสามสี่ห้าหก ก็มีศูนย์หกตัวเข้าไปสองสามสี่ห้าหกโอ้อันนี้ ยาวบรรทัดไม่พอ ต่อข้างล่าง ต่อข้างล่างแล้วทำไงเลยต่อข้างล่างแล้วก็บวกข้างล่างครับบวกออกมาข้างล่างฟื้บวกอะไรเอ่ยบวกสองอะไรอ้าวทำไมศูนย์ตัวนี้ไม่บวกครับเนี่ยไม่บวกได้ไหม ศูนย์นี่หลักแสนกับหลักหมื่นไม่บวกได้ไหมได้เพราะมันบวกศูนย์ก็มีค่าเท่าเดิมนะครับ อ่าบวกเลขสองเลยสองอะไรเอ่ยสองอะไรเอ่ยเวลาเราอ่านอ่านว่าสองอะไรครับเนี่ย สองพันมีศูนย์กี่ตัวครับสองพันสามตัวนั่นเองนะฟึบเข้าไป บวกอะไรครับเนี่ย บวกสองอะไรเอ่ยสองอะไรอีกสองร้อยบวกสองร้อยเข้าไปฟ้าบ หมดหรือยังที่มันเป็นตัวเลขยกเว้นเลขศูนย์นะหมดหรือยังหมดแล้วจบแค่นี้ข้อนี้นะ ข้อนี้เสร็จแล้วเสร็จแล้วข้อนี้เป็นไงยากไหมครับ ไม่ยากเนาะครูว่าไม่ยาก อันนี้ก็ไม่ยากนะทำเองที่เหลือไปทำเองนะ โอเคมีอีกหนึ่งข้อใช่ไหมสำหรับแบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดสาม นี่มีอีกหนึ่งข้อใช่ไหม หรือว่ามีอีกสองข้อ ข้อเดียวอ่า โอเคมาดู มาดูมาดู ในแต่ละข้อต่อไปนี้เป็นรูปกระจายของจำนวนใดนี่ไงที่ครูบอกว่าการกระจายมีสองแบบก็คือแบบที่เป็นวงเล็บนี่ไง เห็นไหมที่เป็นวงเล็บเนี่ยคือแบบวงเล็บกับแบบไหนที่มันไม่ใช่วงเล็บแบบที่คุณครูพาทำเมื่อกี้นะ ไหนแบบไหนแบบไหนนี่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 แบบข้างล่างเห็นไหมเนี่ย แบบข้อสามเนี่ย ข้อสามนี่เห็นไหมครับที่คุณครูพาทำเมื่อกี้นี่เห็นไหม อ่าคุณครูว่าแบบนี้มันจะง่ายกว่าเนาะหรือว่ายังไงแล้วแต่ถนัดนะแต่คุณครูว่าแบบนี้มันจะเร็วกว่าเนี่ย โอเคนะ ใครถนัดแบบนี้ก็ไม่ว่ากันนะครับ ไม่ผิดนะโอเคมาทีนี้มาดูตรงนี้ สามยังไงค่าประจำหลักของมันยังไงมันคูณค่าประจำหลักของมัน สามคูณกับอะไรครับเนี่ยคูณกับหนึ่งล้านสามคูณหนึ่งล้านก็เป็นสามล้านถูกไหมใส่เลขสามเข้าไปก่อน ล้านตามด้วยอะไรเลยขวามือของล้านคือแสน มีแสนไหมเนี่ยมีแสนไหมมีคือเลขอะไรเลขห้า อ่า ตามจากแสนก็คือหมื่นมีไหมครับหมื่นมีไหมหมื่นไม่มี ไม่มีเป็นศูนย์เดี๋ยวคุณจะอธิบายแบบหนึ่งนะเอาแบบนี้ก่อนต่อไปหมื่นแล้วเป็นอะไรเป็นพันพันมีไหมพันคือเลขแปดนี่ไงครับพันคือเลขแปดนะ พันแล้วต้องมีร้อยพันร้อยร้อยมีนี่ไงร้อยคือเลขอะไร เลขสาม ร้อยแล้วไปสิบสิบมีไหมสิบมีนี่ไงครับคือเลขอะไรครับเลขห้า อ่าสิบ สิบมีแล้วไปอะไรไปหน่วยหน่วยก็คือหนึ่งคูณกันหนึ่งมีไหมมีคือเลขอะไร เลขเก้าอ่า ทีนี้เวลาเราอ่านอ่านให้มันดูอย่างเงี้ยสามอะไรเอ่ยใส่จุลภาคก่อนฟืบ ฟืบสามอะไรเอ่ยสามล้านถูกไหมเนี่ยสามล้านอ่าถูกถูกถูก ห้าอะไรนี่ห้าแสนเอาถูกแล้วถูกแล้ว แปดอะไรนี่แปดพันเอาถูกอีกสามอะไรสามร้อยห้าอะไรห้าสิบ ห้าสิบกับเก้านี่ไงนะโอเคถูกต้องนะครับถูกต้อง นี่คือการเช็คคำตอบนะนี่คือการเช็คคำตอบ โอเคนะนี่คือแบบวิธีที่หนึ่งวิธีที่หนึ่งที่ที่เรารู้ว่า หลักนะหลักล้านหลักแสนหลักหมื่นมีศูนย์กี่ตัว ทีนี้ถ้าเกิดคนไหนที่ไม่รู้นะไม่รู้ว่าหลักมีหลักล้านมีศูนย์กี่ตัวหลักแสนมีศูนย์กี่ตัวทำยังไงให้สังเกตนี้เนาะ สังเกตเลขศูนย์นะคุณครูจะขีดเส้นใต้เลขศูนย์ไว้ก่อนฟืบ ที่มันมีศูนย์ด้วยนะ ก็คือขีดเส้นใต้ค่าประจำหลักไว้ ฟืบนะดูนะ คนไหนที่ไม่รู้จักค่าประจำหลักนะ อ่ากูเปลี่ยนสีนิดหนึ่ง สาม อ่าดูอันนี้มีศูนย์ไหมไม่มีนะอันนี้มีศูนย์กี่ตัวหนึ่งตัว อันนี้มีศูนย์สองตัวอันนี้มีศูนย์สามตัวอันนี้มีศูนย์ห้าตัวอันนี้มีศูนย์กี่ตัวหกตัว เพราะนั้นอันไหนมีศูนย์เยอะที่สุดเอามันขึ้นก่อนเพราะบางครั้งโจทย์มันไม่ได้เรียงนะครับนะต้องระวังนะฮะ โอเคอันไหนมีศูนย์เยอะสุดเอาขึ้นก่อนสาม สามขึ้นก่อน สามมีศูนย์กี่ตัว หกตัว เพราะฉะนั้นหกตัวเยอะที่สุดรองลงมาต้องเป็นกี่ตัวลูก ห้าตัวใช่ไหมอันนี้คือหกตัวนะ ต่อไปลองมามีห้าตัวมีไหมห้าตัวมีคือเลขอะไรเอ่ย คือเลขห้าอ่า ต่อไปรองจากห้าตัวต้องเป็นอะไรสี่ตัวศูนย์สี่ตัวนะพูดถึงศูนย์นะเนี่ยนะจำนวนเลขศูนย์นะศูนย์สี่ตัวมีไหมครับ ไม่มีไม่มีแสดงว่าเป็นอะไรเอ่ยเป็นศูนย์ ต่อไปศูนย์กี่ตัวครับศูนย์สามตัวมีไหมครับมีไงนี่นี่ไงลูก มีมันคือเลขอะไรครับเลขอะไรนี่เลขแปดนะครับ ศูนย์สามตัวแล้วต้องเป็นศูนย์สองตัวศูนย์สองตัวมีไหมครับมีไหมครับมีคือเลขอะไรครับเลขสามโอเคนะศูนย์สามไอ้สองตัวแล้วต้องเป็นศูนย์หนึ่งตัวศูนย์หนึ่งตัวมีไหมครับมีคือเลขอะไรครับเลขห้าอ่าต่อไปที่ไม่มีศูนย์ล่ะมีไหมมีเหมือนกันก็คือเลขอะไร เลขเก้าฟ้าใส่จุลภาคหนึ่งสองสามใส่หนึ่งสองสามใส่ลองอ่านดูสิ สามล้าน ห้าแสนแปดพัน สามร้อย ห้าสิบ เก้า ฟึบโอเคถูกต้อง นะต้องอย่าลืม ทวนคำตอบนะอย่าลืมทวนคำตอบนะครับก่อนที่เราจะไปทำข้ออื่นโอเคนะ รู้เรื่องกันนะอีกตะก้อไหม อีกตะก้อหนึ่งเนาะ บางคนบอกเอาอีกตะก้อหนึ่งครับคุณครูเอาหมดเลยก็ได้ <laughs> หมดไม่ได้นะครับเดี๋ยวเราไม่ได้ทำนะ เอาข้อ เอาข้อนี้แล้วกันนี่เอาข้อนี้เอาข้อสาม ข้อสาม อ่ะไล่ก่อนอันนี้มีศูนย์ไหมไม่มีไม่มีนะ กูจะทำแบบเมื่อกี้นะอันนี้ไม่มีศูนย์นะ เป็นศูนย์ตัวเนาะอันนี้มีศูนย์กี่ตัว สองสองตัวแสดงว่าศูนย์หนึ่งตัวมีไหม ศูนย์หนึ่งตัวไม่มีเนาะ สองตัวสามตัวมีไหม สามตัวไม่มีอันนี้กี่ตัวเนี่ย สี่ตัว อันนี้กี่ตัวห้าตัวมี หกตัวมีไหมครับหกตัวมีไหม หกตัวไม่มีอันนี้ศูนย์กี่ตัวเอ่ยเจ็ดตัว โอเคนะตามครูทันนะตามทันนะลูกนะ คุณครูจะไล่ถึงนี้นะ อันนี้ สอนให้สำหรับคนที่ที่ไม่รู้ว่า อ่าหลักอะไรเป็นหลักอะไรนะนะโอเคนะ ต่อมาอ่าโอเคศูนย์เยอะสุดก็คือเจ็ดตัวคือเลขอะไรเลขเก้า ฟาบ ตามลงมาก็ต้องเป็นศูนย์หกตัวถูกไหมอ่ามีไหมศูนย์หกตัวมีไหมไม่มีแสดงว่าเป็นศูนย์ ต่อไปตามมาที่ศูนย์ห้าตัวคือเลขอะไรเลขหกอ่า ศูนย์สี่ตัวมีไหมมีนี่ไงคือเลขอะไรเลขสองอ่าต่อไปศูนย์สามตัวมีไหมไม่มีก็ต้องเป็นเลขอะไร ศูนย์ศูนย์สามตัวไม่มีต้องเป็นเลขศูนย์นะต่อไปศูนย์สองตัวมีไหมมีคือเลขอะไร เลขหก ศูนย์หนึ่งตัวมีไหมไม่มีต้องกลายเป็นเลขศูนย์ต่อไปศูนย์ ไม่มีเลยมีไหมมีคือเลขเจ็ด อ่าทีนี้ใส่จุลภาคหนึ่งสองสามใส่หนึ่งสองสามใส่ สังเกตว่าเลขเก้าอยู่หลักไหน อยู่หลักที่เท่าไหร่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด กลับไปดูที่โจทย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดโอเคแสดงว่าตรงเห็นไหมตรงแล้วนะ อ่านว่าไงเก้าสิบล้านใช่ไหม เก้าสิบล้านหกแสนเอาตรงสองอะไร สองหมื่น หกร้อย เจ็ดอ่าโอเคถูกต้อง หลายคนจะไป จะไปพลาดตรงไหนลูกไปพลาดตรงไหนไปพลาดตรงนี้ไปพลาดตรงที่มันจะไม่มีศูนย์เนี่ย จะไม่มีศูนย์เนี่ยหลายคนจะไปตอบงี้เนี่ยฟืบ นี่จะมาตอบงี้เลยนี่ นี่ อ่าหลายคนจะมาตอบแบบนี้เนี่ย ถ้าตอบแบบนี้ปุ๊บนักเรียนต้องอย่าลืมกลับไปดูตัวที่มันเยอะที่สุดเนี่ยกลับไปดูตัวที่มันเยอะที่สุดเฮ้ยทำไมมันหลักมันไม่เท่ากันวะ ไอ้นี่มันมีกี่ตัวนี่มีกี่หลักนี่แปดหลักใช่ไหมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแต่เราเลขเก้าอยู่หลักที่เท่าไหร่นี่หนึ่งสองสามสี่ห้าเอาเริ่มไม่ใช่แล้วเราต้องกลับไปดูนะครับนะเวลาเราทำเสร็จเราต้องกลับไปดูนะเอ๊ะหลักมันตรงกันหรือเปล่าวะ เนี่ยอันนี้อยู่หลักที่เท่าไหร่นี่หลักที่หกใช่ไหมหนึ่งสองสามสี่ห้าหก มันก็ต้องอยู่หลักที่หกใช่ไหมเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเห็นไหมตรงไหมอ่าตรงนะ ต่อไปไอ้นี่อยู่เลขสองอยู่หลักที่เท่าไหร่นักเรียนต้องรู้นะเลขสองน่ะ เลขสองตัวนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยเลขสองตัวนี้อยู่หลักที่เท่าไหร่หนึ่งสองสามสี่ห้าเอาสองอยู่หลักที่ห้าหรือเปล่านับดูหนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้ยตรงอีกแล้ว หกอยู่หลักที่เท่าไหร่หกอยู่หลักที่สามใช่ไหมเนี่ย หนึ่งสองสามเอาตรงอีกเจ็ดอยู่หลักที่เท่าไหร่หลักแรกเลยนี่ตรง นี่คือการเช็คคำตอบนะครับเพราะฉะนั้นนักเรียนต้องเช็คคำตอบด้วยนะครับ ก็คุณครูก็หวังว่าการอธิบายแบบฝึกหัดในครั้งนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับ หนูๆทุกคนนะครับไว้เจอกัน บาแบบฝึกหัดต่อๆไปนะครับคุณครูก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ